แมทธิว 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 สวัสดีครับแมทธิว
สวัสดีครับแมทธิว พวกเรา A ห้าสิบห้า Podcast ผม เอ็ดเวิร์ด
ผมฮันเตอร์
สำหรับสาระก่อนนอนในวันนี้คือเรื่อง แคลเซียม แคลเซียมเป็นธาตุหมู่สองอยู่ในหมู่โลหะอัลคาไลเอิร์ธ สัญลักษณ์ธาตุคือ ซี เอ มีเลขมวล สี่สิบ เลขอะตอม ยี่สิบ แคลเซียมเป็นหนึ่งในห้าสิบธาตุที่มีมากที่สุดบนเปลือกโลก มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะในระบบสรีรวิทยาของเซลล์ และการยืดหดตัวของกล้ามเนื้อ แคลเซียมมีอยู่ในพื้นดิน ซึ่งจะถูกพืชดูดไปใช้เป็นประโยชน์ และเมื่อสัตว์กินพืชต้นนั้น ก็จะได้รับสารประกอบของแคลเซียมเข้าไปด้วย เมื่อทั้งสัตว์และพืชตาย แคลเซียมจะกลับสู่ลงดินเป็นวัฏจักร
ปกติแล้วแคลเซียมจะเป็นแร่ธาตุที่มีปริมาณมากในองค์ประกอบของกระดูกและฟัน อีกทั้งการทานอาหารเสริมแคลเซียมจะช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง แต่ร่างกายก็ไม่สามารถผลิตแคลเซียมเองได้ แต่แคลเซียมสามารถพบในสารอาหารได้เช่นกัน โดยเฉพาะอาหารของชาวเอเชียที่มีปริมาณแคลเซียมสูงมาก ทั้งนม ถั่ว และผักชนิดต่างๆ
ทั้งนี้ทุกคนควรรับประทานอาหารที่ประกอบด้วยแคลเซียมในทุกวัน เพราะถ้าหากแคลเซียมในเลือดต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน อาจทำให้มีอาการวิงเวียนศีรษะ เป็นตะคริว ชาบริเวณใบหน้า มือและฝ่าเท้ากระดูกเปราะ ทรงตัวลำบาก มีปัญหาเกี่ยวกับความจำ และอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่าย
แต่ควรทานในปริมาณที่เหมาะสม เพราะถ้าหากกินแคลเซียมในปริมาณที่มากเกินไป จนเกิดการสะสม จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดนิ่วในไต หินปูนในเต้านม มะเร็งเต้านม หินปูนในหลอดเลือด และหลอดเลือดตีบตัน แคลเซียมในรูปแบบสารประกอบนั้น สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างได้ โดยใช้จากแคลเซียมคาร์บอเนต หรือหินอ่อน และแคลเซียมซัลเฟต หรือยิปซัม ซึ่งสามารถพบได้ตามธรรมชาติ และยังมีแคลเซียมฟอสเฟต ที่พบได้ในปริมาณมากที่รัฐฟลอริดา มีประโยชน์ในการใช้ทำปุ๋ย ซึ่งอยู่ในรูปแบบของซูเปอร์ฟอสเฟต
ขอบคุณที่รับฟัง
เอห้าสิบห้า Podcast
เอห้าสิบห้า Podcast สาระดีๆที่มีให้คุณทุกคืน
สาระดีๆ ที่มีให้คุณทุกคืน
แล้วเจอกันตอนต่อไปครับ